เอาละครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับ Nobody TV เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับ เราก็อยู่กันในเกม PlantsvsZombies อีกแล้วนะครับ ซึ่ง part ที่แล้วเราก็จบ phase แรกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ วันนี้เราก็จะมาเล่น phase ที่2นะครับที่มีชื่อว่า Night ที่แบบแปลว่ากลางคืนนี่นะครับ ซึ่ง phase นี้นะครับเราจะอยู่ในเวลากลางคืนนั่นเอง ซอมบี้ก็จะโหดขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็พวกต้นไม้อะไรก็จะปลูกยากขึ้นนั่นเองเอาเป็นว่าเราไปดูกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับเลเวล1ใน phase ที่2นะครับ Night เลเวล1ไปเลย ไป ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับตอนนี้ซอมบี้ก็จะมีคนใหม่เข้ามาก็คือ ลุงถือหนังสือพิมพ์นั่นเองที่น่าจะเพิ่งอึเสร็จหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ช่างเถอะ เอาเป็นว่าเราไปลุยกันเลยแล้วกันเอาดอกตะวัน ไปนะครับ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะมี เบอร์ ไอตัวถั่วธรรมดานะครับ แล้วก็จะเป็นถั่วน้ำแข็งนะครับ แล้วก็จะเป็นวอลนัทเอ้านี่ไงฟรี มีตัวฟรีด้วยนะครับ แล้วก็จะเอาเป็น ตัวกินไหม เอ้ยเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ออกดีกว่านะครับไอตัว100ไม่น่าได้ใช้นะเอาเป็นว่าเราเอาตัว200ไปนะครับ แล้วก็เป็นตัวกินนะครับโอเคนะครับ เพราะว่าเราจะต้องใช้น้องฟรีเป็นหลักอยู่แล้วนะครับสำหรับ เฟสนี้นะน้องเห็ดนั่นเองเห็ดม่วง ไปลุยเพ ดาด้ามเข้ามาเลยไอ้พวกซอมบี้นะครับ มาถึงเราก็ตั้งเห็ดก่อนเลยป้าบ เราจะไม่รีรอนะครับทุกคนเราจะไม่รอเวลานะเราจะตั้งเห็ดให้เยอะๆที่สุดเท่าที่จะเยอะได้นั่นเองทุกคน นะครับ ไปเฮ้ยผมลืมมาก แต่ว่าดอก sunflower ก็สามารถผลิตดอกอันนี้ได้อยู่นะ ไม่ใช่เรื่องแย่เท่าไหร่นะทุกคนแต่ว่าระยะการยิงมันจะใกล้นะผมต้องไปปลูกใกล้ๆนะทุกคนปลูกเป็นระยะนี้นะ ต้องแบบปลูกใกล้ๆหน่อยไม่งั้นน้องจะไม่ยิงนะทุกคน แปะ <laughs> น้องน่ารักมากเลยอ่ะน้องเห็ดม่วงอ่ะไปอีกช่วยกันเยอะๆโอ้โหตอนนี้เราก็เห็นไหมครับดอกทานตะวันนี่ผมบอกเลยว่าผลิตยากมากนะเพราะว่ามันไม่มีแสงนะทุกคนเฮ้ยแต่ว่าแรงอยู่นะ โอ้โหไปปลูกใกล้ๆปลูกใกล้ๆช่วยกันยิงนะ สู้ๆนะน้องเห็ด <laughs> น้องเห็ดคือความหวังของบ้านดมตุ่นของเราในวันนี้นะทุกคน นี่ไงผมปลูก2แถวเลยสำหรับน้องเห็ดนะน่าจะพอเอาอยู่อยู่นะผมว่านะครับ แปะ แปะ <laughs> อันนี้ไงโอเคปลูกไปเรื่อยๆนะทุกคน มีเวลาว่างเราก็ปลูกเห็ดไปเลยนะเราจะไม่รอเวลานะครับ ไม่งั้นมันจะปลูกไม่ทัน โอเคมันจะมาแต่แถวบนก่อนหรือเปล่าเนี่ย แต่ว่าแผนเดิมเราก็คือเราจะปลูกต้นดอกทานตะวัน2แถวเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะปลูกน้องอันนี้2แถวนะครับถึง3แถวเลยแล้วกันนะ ตอนนี้เราก็เก็บไปก่อน ใช้น้องเห็ดไปก่อนนะเป็นหลักนะทุกคน แล้วก็จะเสริมด้วยน้องน้ำแข็งนะไอตัวถั่วน้ำแข็งนะทุกคนนี่แต่ตอนนี้ทานตะวันของเราก็เต็มแล้วนะเดี๋ยวขุดน้องเห็ดนี่ออกก่อนเพราะว่าเราจะ ปลูกทานตะวัน2แถวนะเฮ้ยมันมาแล้ว ช่วงนี้เรายังปลอดภัยอยู่นะครับไม่ต้องห่วงนะผมเชื่อใจในน้องเห็ดอยู่แล้วนะทุกคนไม่ต้องห่วงผมบอกเลยว่าน้องเห็ดนี่ก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับทุกคน แถมฟรีด้วยนะถูกจัดๆนะครับ ไปปลูกทานตะวันยาวๆเพียงวันนี้ แล้วปลูกแถวที่3ไปเลยนะครับ ส่วนแถว มันจะมีอันนี้ด้วยสิประเด็นนะมันจะมีไอเอฟ หลุมศพสุสานนะครับมันจะผุดซอมบี้ขึ้นมาให้มันระยะใกล้ขึ้นนั่นเอง ซึ่งผมคิดว่ามันทำให้เราเสี่ยงสุดๆเลยครับที่จะ ทำให้มันแบบว่ากินพืชเราได้เร็วขึ้นนั่นเอง นะผมจะปลูกเขาเรียกว่าอะไรนี่วอลนัทตั้งเป็นกำแพงไว้เอ้ามาแล้ว นี่ผมปลูกผิดที่อ่ะซวยแล้วโอ้โห นี่ไงเอาน้ำแข็งไปช่วยเลยแล้วกัน นะครับ เพราะว่าตัวนี้อันตรายมากนะครับเวลาหนังสือพิมพ์ขาดเขาจะโกรธหนังสือพิมพ์ของข้าบังอาจมากเลยตาย ถือว่าโหดอยู่นะครับ สำหรับน้องนี้ของเรา นี่ไงเอาไปช่วยข้างบน เดี๋ยวรอก่อนนะทุกคนตอนนี้นะเดี๋ยวผมจะรอเอาน้ำแข็งไปช่วยข้างบนนะครับไม่งั้นนี่ซวยแน่เลย โอเคได้แล้วนะ เพราะว่ามันจะวิ่งเร็วนะครับเวลาหนังสือพิมพ์ของเขาขาดนั่นเองสำหรับซอมบี้ตัวหนังสือพิมพ์นะ ซึ่งมันก็ต้องระวังนะไม่งั้นนี่ เขาวิ่งมากินเราแป๊บเดียว กินแบบเร็วมากผมบอกเลยห้ามเผลอเด็ดขาด งั้นสำคัญที่สุดคือจะเป็นตัวถั่วน้ำแข็งนะครับมันจะสามารถ slow ได้นะทุกคน slow การกินแล้วก็ slow การวิ่งด้วยนะ ถือว่า รอบคอบสุดๆนะครับอ้าวสวยแล้วมาแล้วแถวสุดท้าย แต่ว่าตอนนี้เราปลูกทานตะวันได้ครบแล้วนะน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะทุกคน เดี๋ยวผมปลูกวอลนัทก่อนเลยแล้วกัน นะครับ เพราะดูทรงแล้วไม่น่าจะทัน นี่ไงโอ้โหกินโคตรเร็วว้าวเป็นไงผมบอกเลยว่ากินเร็วมากนะครับ ปลูกน้องเห็ดอีกแถวหนึ่งเลยกัน ตอนนี้คือไม่ทำอะไรครับปลูกเห็ดอย่างเดียวนะครับ ผมบอกเลยว่า เฟสนี้คือ น้องเห็ดคือเป็น the best นะของเราไม่งั้นนี่ถ้าไม่มีน้องเห็ดเนี่ยผมแบบอยู่ยากเลย แต่น่าจะชนะแล้วนะครับนี่น้ำแข็งไปอีกหนึ่งแถว แล้วก็จะเป็น วอลนัทนี่ป้องกันไว้นะทุกคน ผมบอกแล้วชนะ เลเวล1จบแค่นี้ไปปลูกให้เห็ดไปเต็มๆไปเลย <laughs> ถึงจะยิงเบาแต่ก็ยิงบ่อยนะสำหรับน้องเห็ดของเรานะครับ แตกไป แตกไป แตกไปดีเรียบร้อยได้มาแล้วเห็ดทันตะวัน Give small sun at first and normal sun later โอเคนะครับก็คือจะผลิตดอกทานตะวันแบบเล็กๆก่อนนะครับในเริ่มต้นนะแล้วก็จะผลิตแบบขนาดปกตินะครับในเวลาต่อมาเอง ก็คือเห็ดดวงอาทิตย์นั่นเองครับชื่อของเขา นะเลเวล2ไปกันเลย เป็นว่าผมจะไม่เอาทานตะวันไปแล้วนะโอ้โหไอถุงถังมันนะเอาเห็ดนี้ไปแล้วก็เห็ดฟรีนะ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ บรัสสำคัญสุดแล้วครับตอนนี้นะ แล้วก็เอาอะไรไปอีกนะ ตัว200นะครับแล้วก็จะเป็นตัวกินนะครับ โอเคนะครับถือว่าใช้ได้นะ ประมาณนี้นะครับ มาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่า ปลูกน้องเห็ดไปก่อนเลยนะครับแล้วก็ปลูกเห็ดฟรีนะครับปลูกไกลๆปลูกแถวนี้เลยนะครับ น้องจะได้ยิงแบบ รวดเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ แล้วก็ปลูกไปยาวๆนะครับ เฮ้ยทำไมไม่มีเฟสขึ้นนะเฮ้ยมาแล้วทุกคน โอ้มาแถวนี้เลยเหรอ โอเคจัดไป นะครับปลูกเห็ดไหมครับน้องเห็ดน่ารักไหม น้องเห็ดโคตรน่ารักเลยอ่ะนะครับแต่ว่าผลิตทีละ15หรือเปล่าน่าจะใช่มั้งน่าจะไม่ผิดอ่ะปลูกไปสองเห็ดนะครับน่าจะแรงอยู่แปะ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  <laughs> อู้แรงอยู่นะโอ้โหใช้ได้เลยนะครับทุกคนนี่ปลูกไปให้ครบนะลืมปลูกเห็ดอีกแล้ว คือเฟสนี้ผมบอกเลยว่าต้องปลูกรัวๆนะครับว่า มันฟรีอ่ะทุกคน ด้วยความที่มันฟรีก็ต้องปลูกเร็วขึ้นนะปลูกรัวขึ้น งั้นจะไม่ทันเวลานะทุกคนเห็ดตอนนี้ก็จะเป็นเห็ดเล็กอยู่นะ อีกสักพักจะเป็นเห็ดโตแล้วทุกคน นี่เราก็ปลูกไปเห็ดนะครับ งอกปุ๊บปลูกปั๊บนะทุกคนห้ามเผลอนะ เห็ดของเราก็จะปลูกเป็น2แถวเหมือนเดิมนะทุกคน เพื่อใช้ตอน late game นะ ตอนนี้ก็ปลูกไปเรื่อยๆนะครับรอเห็ดฟรี มีของฟรีเราต้องใช้ของฟรีทุกคน แปะแปะ โคตรหนุกเลยโคตรเพลินนะผมบอกเลย นี่เห็ดเราใกล้เต็มแล้วเราอีกสองต้นน่าจะเต็มแล้วทุกคน เราปลูกเห็ดฟรีไปก่อน แล้วก็เราจะปลูก ถั่วน้ำแข็งนะครับต่อท้ายนะเฮ้ยมาแล้วสวยแล้ว นี่ไงปลูกไป3แถวเลยแล้วกันแล้วก็จะปลูก สโลใส่ด้วยนะจะได้ช่วยน้องเห็ดนะครับไม่งั้นนี่ เร็วๆรีบผลิตรีบผลิตเร็ว มาได้แล้วสวย ตอนนี้เราก็ถือว่า ทำได้ดีอยู่นะ ไปน้องเห็ดเป็น3แถวเลยแล้วกันเฮ้ยอะไรอ่ะ อุ้ย unlock โอเคเดี๋ยวเราไปปลดล็อกอยู่ที่หน้าเมนูนี่นะครับเฮ้ยเห็ดเราโตแล้วทุกคนเห็นไหม น้องโตแล้วนะครับ นี่ตอนนี้เราก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวรอ late game มาจะขุดน้องเห็ดออกนะแล้วก็จะปลูกสิ่งที่เรา คิดว่าคุ้มนะครับ แถวนี้โอเคมาตอนนี้เราก็เริ่มปลูก ลงถั่วน้ำแข็งแล้วนะทุกคน เพื่อรับมือกับไอ้เจ้า เมื่อกี้เห็นแวบๆว่าจะมีอันนั้นอยู่นะ ไอ้เจ้าหัวถังเหล็กนะครับทุกคน เราจะปลูก นี้ไป ตอนนี้นะครับน้องเห็ดเราก็จะประมาณ3แถวนะ เพราะว่ามันน้องราคาถูกนะปลูกให้มันเต็มๆไปเลยนะครับอย่างน้อยก็ถ้าเกิดว่ารับมือไม่ไหวจริงๆก็จะได้แบบมีเอาไว้ให้พวกมันกินนะทุกคน ให้น้องโดนกินไปเลย <laughs> ไม่อย่ากินน้องนะครับได้อยู่ได้อยู่ไม่ใช่เรื่องแย่เท่าไหร่ ปลูกไปเลย3แถวครบแล้วนะตอนนี้ ต่อไปก็ลง ถั่วน้ำแข็งให้มันเต็มนะตรงนี้ผมบอกเลยว่าขาดไม่ได้สำหรับถั่วน้ำแข็งนะ เป็นอะไรที่โคตรแสลงแล้วของไอ้เจ้าซอมบี้มันจะทำให้ช้าไปทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการวิ่งการกินนะทุกคน บอกเลยว่าสำคัญสุดๆวอลนัทมาตั้งนะนี่ไงเห็ดฟรีไปก่อน ก็วอลนัทมาตั้ง ขุดตรงนี้นะครับแล้วก็วอลนัทไปตั้งดีกว่านะครับนี่ เผื่อซอมบี้เกิดไง มันเกิดแน่ผมบอกเลย มา ใกล้เริ่มยัง เวฟที่1มาแล้ว มา ด่าหน้าเข้ามาเลย พวกเราพร้อมลุยอยู่แล้วทุกคนตอนนี้นะประการของเราถือว่า ใช้ได้เลยต่อไปในแผนของเราก็คือจะขุดน้องเห็ดออกนะครับแล้วก็จะปลูก ตัว200นั่นเอง ถือว่าใช้ได้เลย ปิงปิงปิงโอเค ขุดน้องเห็ดออกแล้วก็ปลูกตัว200นะนี่ไปเลย เอาเห็ดเราโตหมดแล้วทุกคน <laughs> ทีนี้น้องก็จะ drop ดวงอาทิตย์มาทีละ50เลยนะ เราไม่ต้องกลัวแล้วตอนนี้นะผมบอกเลย ว่า ชนะชัวร์ๆก็ปลูกวอลนัทไปก่อนนะครับ แล้วก็ขุดออกขุดตรงนี้ออกแล้วก็ปลูกถั่วโหดนะทุกคน ไปเลยลุยเอามีเงินด้วยนะครับ เงินเอาไปทำอะไรวะเนี่ย <laughs> ยังไม่รู้เลยว่าเงินเอาไปทำอะไรนะ มาแล้ว ตอนนี้เราก็เก็บไปก่อนนะทุกคนมันก็จะผลิตช้าแบบนี้แหละนะ มันจะไม่มี ดอกอาทิตย์มาหล่นมาจากท้องฟ้าเองนะครับมันจะ drop เฉพาะต้นเห็ดนะทุกคน มันจะทำให้แบบว่าทุกอย่าง ปลูกทำยากขึ้นนั่นเองถือว่าเป็นความท้าทายของ phase นี้เลยนะ phase กลางคืนนะทุกคน แต่ว่าก็รู้สึกว่าตอนนี้ก็รู้สึกปลอดภัยแล้วนะผมคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะ <laughs> โอเคนะครับขุดแล้วก็ปลูก เจ้าโหดนะครับ แต่เป็นห่วงตรงนี้แหละไอ้แถวไอ้นี่ ที่มีสุสานเรียงกัน3ต้นเนี่ยผมบอกเลยอันตรายสุดๆไปเลยนะครับตอนนี้ แต่น่าจะได้อยู่ แล้วก็ขุดออก ปลูก200นะครับแล้วก็จะขุด แล้วต่อไปเราจะปลูกอะไรครับทุกคน จะปลูก เจ้าตัวกินนะเอาไว้ตรงนี้นะทุกคน ไว้ช่วยวอลนัทนะครับเผื่อ ซอมบี้เกิดขึ้นในสุสาน3อันนี้ก็จะกินเลยนะ ผมบอกเลยว่ารอบคอบสุดๆต่อไปก็เราก็จะปลูกวอลนัทให้มันเต็มนะคน นี่ แล้วก็จะปลูกไอ้นี่ปลูกน้องฟรีให้มันกินฟรีไปไง นี่ครับข้อดีของการมีของฟรีก็คือ ใช้ได้แบบไม่จำกัดนั่นเองนะครับ เอ้ว่างแล้วแฮะเริ่มขุดแล้วก็ปลูกนี่ดีกว่านี่เจ้ากินไง เอาคอมโบกับวอลนัทนะครับจะได้แบบ กินแล้วก็ย่อยได้นั่นเองไปโดนกินไปแล้ว เป็นไงล่ะ บอกเลยว่าแผนเรามันรอบคอบสุดๆเงียบเรียบร้อยโดนแดกไปแล้วนะคุณ ถือกินไปแล้วมาบนมาแล้ววอลนัทตั้งเลยแล้วกันนี่สวย แล้วก็ ขุดนี่ออกแล้วครับแล้วก็ปลูกเจ้ากินนี่ไง เรียบร้อย แล้วก็ปลูกของฟรีไปให้มันเต็มๆ <laughs> เงียบ มาเว็บสุดท้ายแล้ว ดาร่านเข้ามาเลยบอกเลยว่าเรานี่มัน สุดยอดแล้วนะครับแล้วก็ปลูกเจ้ากินไว้ตรงนี้แล้วกันนะอ้าวเรียบร้อยโอ้ยังไม่ย่อยเลยอ่ะย่อยเรียบร้อยย่อยแล้วเงียบนะครับ ผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วนะครับหรือเปล่าอย่าเพิ่งประมาทดีกว่านะครับนี่ปลูกของฟรีให้มันกินไปเลย แตกไปแตกไปแตกไปอันนี้ก็ขุดเอ้า ยังไม่ได้ออก เราจะชนะแล้วไหม ยัง นะครับ เอแถวสุดท้าย ไหวไหมเนี่ยสู้ๆ <laughs> น่าจะได้อยู่ นี่จบสักทีจะได้เห็ดใหญ่นี่ไงเห็ดพี่ใหญ่ลงมาแล้วนะ เอาเรื่องอยู่สำหรับเห็ดพี่ใหญ่นะทุกคน ต่อไปเป็นฟูมนั่นเองเจ้าตัวฟูม ก็คือจะเป็นเห็ดฟองสบู่ใหญ่นั่นเอง แปลภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกเลยแฮะ เอาเป็นว่าเห็ดไปเฮ้ย เอามีหลายช่องขึ้นหรือเปล่าเนี่ยจริงๆด้วย โอ้โหบอกเลยว่าสะใจสุดๆนะครับ ทีนี้เนี่ยต้องเอานี้ไปก่อนแล้วก็เอาที่สำคัญไปก่อนนะครับแล้วก็ต้องฟรี เอาขึ้นไปข้างบนดีกว่า จะหยิบง่ายๆนะคน แล้วก็เป็นตัวนี้นะครับแล้วก็เป็น วอลนัทนะครับ ตัวกินนะครับแล้วก็ตัว200เอ้า ครบเลย ไป รออะไรอ่ะ ทีนี้นะครับตัวที่จะมา เป็นตัวสำคัญของเราในวันนี้ก็คือใน เลเวลนี้ก็คือจะเป็นไอ้ฟูมใหญ่นี่เอง เห็ดใหญ่เลยเห็ดม่วงใหญ่นะทุกคน ผมบอกเลย ปลูกไปก่อน นะครับ เห็ดฟรีนี่คือปลูกไปก่อนนะให้มัน reload ไวๆนะทุกคน ห้ามรอ มันมาแล้ว โอเคมาแถวนี้พอดีโอ้โห ถือว่ามาได้แบบ ตรงที่เราวางไว้พอดีนะครับ perfect สุดๆแล้วก็ วางไป3อันเลยแล้วกัน ตายเรียบร้อย ตอนนี้ใช้ของฟรีไปก่อนนะครับ ต้องดูแลบ้านให้ปลอดภัย จากเจ้าซอมบี้ด้วยการปลูกเห็ดนั่นเอง <laughs> เกมแบบผมบอกเลยว่าเป็นเกมที่โคตรสร้างสรรค์นะ ปลูกต้นไม้ สู้ซอมบี้นะทุกคนเกมอื่นเขามีแต่ใช้ปืนอันนี้ใช้ต้นไม้ น่ารักจัดๆนะครับ ไป นี่เราใช้น้องเห็ดฟรีไปก่อนนะทุกคน น้องอาจจะโดนกินนะแต่ก็ไม่เป็นไร อึ๊บนี่เดี๋ยวเราใช้น้องฟูม เดี๋ยว ไอ้ฟูมนี่ ยังไม่ใช้หรอกมั้งนะเก็บไว้ก่อนนะครับ รอดูก่อนนะนี่ไงต้องใช้แหละผมว่านะ จังหวะนี้ ไม่รอแล้วไปยิงเลยเจ้าฟูมฟูมฟูม ฟูม <laughs> ยิงโคตรรัวโคตรรัวโคตรเร็วโคตรแรง ไปเลยครับทุกคน ตั้งมันไว้ก่อนนะครับเผื่อไว้นะครับ เราจะไม่ประมาทเด็ดขาด มาแล้วข้างบนมาแล้ว ช่วยๆกันเร็ว นะครับรีบโตเห็ดนะน้องเห็ดรีบโตเร็วๆนะ เห็ดเหลืองเนี่ยเห็ดทอง ตอนนี้เราก็ปลูก เดี๋ยวผมรอก่อนแล้วกัน รอก่อนเผื่อมีตัวโหดๆมานะครับจะได้ปลูก ไอ้เจ้าฟูมเลยนี่ไงมาแล้ว ตรงนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ขุดนี่ออกนะครับก็ปลูกฟูมสวย ผมบอกเลยว่าตัวนี้มันโหดอยู่นะ ไอ้เจ้าประตูเหล็กเนี่ย ฟูปุ๊บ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  เดี๋ยวตอนนี้ว่าเห็ดเราเต็มแล้วนะ ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับแล้วก็ปลูกฟูมให้มันเต็มเอ้าปลูกผิดที่ไม่เป็นไร แต่ก็ปลูกไปแล้วช่างมันเฮ้ยนี่ไงก็คือลักษณะพิเศษของเจ้าฟูมคือมันจะยิงทะลุเกาะได้นี่นะครับ เจาะเกาะนั่นเอง เป็นตัวเจาะเกาะดีๆนี่เองนะครับผมบอกเลย หน้าตาออกจะดูน่ารักนะครับแต่ว่าบอกเลยครับยิงเจาะเกาะแล้วทุกคน เอาเรื่องอยู่นะครับ แล้วก็ปลูกเจ้าฟูมให้มันเต็มๆตอนนี้เราก็ได้เรื่องแล้ว เดี๋ยวผมขุดนี่ออกก่อนแล้วก็ปลูกวอลนัทดีกว่านะครับ กันไว้นะเผื่อซอมบี้เกิดนะครับทุกคน อะไรต่อวะ โอเคนะครับต่อไปเราจะปลูกต้นสโลแล้ว โอเค ไปเลย เอาไว้ช่วยนะครับจะได้สโลช่วยเจ้าฟูมนะ ผมว่าใช้ได้เลยรอบครอบสุดๆนะครับตอนนี้ ต่อไปเราก็คงปลูกเห็ดฟรีไปเรื่อยๆนะครับปลูกให้มันกินฟรีเอ้ามาแล้วเหรอเฮ้ยเดี๋ยวดิ ยังไปไม่ถึงไหนเลย ดูก่อนดูก่อนดูก่อนใจเย็นใจเย็น final wave เจ้าอันนั้นมายังมายังมายังตรงไหนตรงไหนยังไง โอ้เห็ดผมยังไม่โตเลยอะ ไม่มาแล้วอะเอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะไปบนไป ตอนนี้เราก็ปลูกเห็ดฟรีให้มันกินไปก่อน นี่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  เห็ดฟรีเห็ดฟรีแล้วก็วอลนัทเดี๋ยวรอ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 เฮ้ยชนะแล้วปะชนะแล้วปะชนะแล้วโอเค โอ้จบเร็วมาก โอเคเจ้าฟูมเอ๊ะนี่ไงเจ้าน้ำแข็งมันใช้ไม่ได้ผลกับประตูเหล็กนี่มาเฮ้ย เอาแล้วเราแต่ก็ชนะแล้วนะครับ แต่ว่าจะมีแต่ไอ้เจ้าฟูมที่สามารถชนะประตูเหล็กได้นะทุกคน ต่อไปเราจะได้มานะครับ Cave Buster นั่นเองจะเป็นตัวกิน เรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นตัวกินสุสานนั่นเองนะครับเอาไว้ทำลายสุสานนะเพื่อเคลียร์พื้นที่นี่นะครับ Continue level 4เอาเป็นว่าอีกเลเวลหนึ่งแล้วกันนะครับก็จบคลิปนะ ไปกันเลย ดมตูดเท้านะครับ อุ้ยรอบนี้มีไอ้เจ้ากระโดดด้วยว่ะ ต้องวางแผนดีๆแล้ว เป็นว่ามีแต่เจ้ากระโดดไม่น่ามีปัญหานะครับเพราะว่าเรามีตัวฟรีนะเราสามารถวางดักให้มันกระโดดเองได้นะคน แล้วก็จะมี ตัวฟรีแล้วก็จะฟูมออกไปแน่นอนนะไม่เคยพลาดอยู่แล้วนะทุกคน จะไม่มีแต่ก็จะเป็นตัวนี้นะครับตัวกินไอ้ตัวนี้นะครับตัวกินน่าจะไม่ต้องใช้นะคน เพราะว่า ไม่น่าได้ใช้นะเงินไม่พอแน่ๆเลย slow เฮ้ยตัวกินยัง slow ดีกว่าแต่ก็เอาอะไรไปดีวะ ทุกคน งำตัวกินไหม ตัวกินละกันนะครับเดี๋ยว เอาตัวกินแล้วกัน เอาดีไหมเนี่ยเดี๋ยวจะเอาตัววางระเบิดไปไหม <laughs> ไม่ดูดิ นะครับเดี๋ยวเราลองเอาลองวางระเบิดไปใช้ดีกว่านะครับ โอเคมา ได้แล้ว โอเคตอนนี้เราอุ๊ยแต่ว่ารู้สึกว่าราคามันประหยัดขึ้นอยู่นะสำหรับการปลูกแต่ละอย่างนะทุกคน แต่ละอย่างเลยทีเดียว <laughs> เหนื่อยซะแล้ว มา น้องฟรีก็ปลูกไปนะครับ มีวันว่างก็ปลูกน้องฟรีไปเรื่อยนะคนให้มันเต็มมาแล้ว รอบนี้มี2เวฟนะน่าจะท้าทายอยู่ มาแล้ววันนี้ฉันจะกินสมองไอ้เจ้าของบ้านดมตูดให้ได้เลย บอกเลยว่ายากนะผมบอกเลยนะ บอกเลยว่ายากแต่คงไม่ยากเท่าไหร่หรอกมั้งตานี้นะตื่นเต้นจัง เพราะทุกอย่างมันดูแบบ ดูขาดแคลนไปหมดนะครับทุกคนเอ้าตายเลย เฮ้ยมาแล้วข้างบนข้างบนข้างบนเฮ้ยทันไหมเนี่ย เจ้าฟรีน้องฟรีตื่นเร็วๆรีบเร็วเร็วเร็วรีบรีบ อย่างนั้นเรารีบเคลียร์นี้ไหมสุสานนะทุกคน สุสานเนี่ยเราจะได้มีพื้นที่นะ แต่ยังไงเราก็ต้อง ปลูกน้องเห็ดให้มันเต็มก่อนนะเฮ้ยฟรีสวยแล้วโอ้โหทันอยู่ เกือบ มัวแต่พูดไงลืมดู เจ้าฟูมมาพอดี เจ้าฟูมมาแล้ว เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับว่า ไอ้เจ้าประตูเหล็กจะมาแถวไหนนะ จะได้ปลูกน้องฟูมนะครับ แต่ว่าผมเคลียร์นี้ก่อนรู้สึกว่า อันนี้มาเลยกันเนี่ยเริ่มกินแล้วฉันกินสุสานได้ด้วยเลย เงียบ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  นะครับแล้วก็ปลูกน้องฟรีไปก่อนนะช่วงนี้นะน้องฟูมไอ้ฟูมมันจะเป็นแถวที่3นะทุกคน นี่หรือว่าแผนเรารอบคอบอยู่นะครับต่อไปก็ดูกันว่าจะเป็นไปตามแผนหรือเปล่านะครับทุกคน โอ้โหมาแล้วมาแล้วให้มันโดดเลยปึ๊บนี่ไงแล้วก็ปลูกเจ้าฟูมไปเลยนะครับ จะได้รีบเคลียร์ เป็นไงผมบอกแล้ว ว่าถ้ามีน้องฟรีไอ้เจ้ากระโดดนี่แบบไม่มีประโยชน์เลยนะครับคือเราสามารถวางกั้นให้มันโดดข้ามได้เลยนะครับทุกคน ต่อไปเราก็จะปลูกไอ้ฟูมตรงนี้นะครับแล้วก็ให้มันเจาะเกาะนะ นี่แล้วก็วางอันนี้ให้มันเต็ม เต็มผมบอกเลย แล้วก็เคลียร์นะครับเคลียร์ไปก่อน เงียบเงียบเงียบ เป็นไงล่ะโอ้โหสวยแล้วทุกคน เฮ้ย ไหวไหมเนี่ย เฮ้ยไหวอยู่ไหวอยู่ได้อยู่นะ น่าจะได้อยู่ปึ๊บ น่าจะตายเร็วตาย ตายแล้วก็วางอีกกินใหม่ก็วางเลย <laughs> กินอิ่มแล้วเหรออิ่มก็วางใหม่ครับไม่สนใจนะครับผมฟรีอยู่แล้วนะ แล้วก็วางไว้ให้มันเต็มๆนะสำหรับน้องฟรีนะทุกคน ตอนนี้เราก็ผมจะพยายาม นี่ไงวางไอ้ฟูมให้มันเต็มนะครับแล้วก็จะเคลียร์พื้นที่แล้ว เอามาแล้วมาวางใหม่ครับ กินเสร็จก็วางใหม่แล้วก็นี่โดดข้าม แล้วก็วาง วางฟูมไปอีกไหมนี่ข้างบนวางฟูมไปอีกแถวหนึ่งแล้วกัน นะครับ อ้าวมาแล้วเวฟแรกนะครับทุกคน วางอะไรเนี่ย วางฟูมให้มันเต็มก่อน โอเค จะได้อยู่ โอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โหเกินเกิน มาแล้วครับทุกคนไหวไหมเนี่ย เดี๋ยวรอให้มันกินหมดเราจะวางโบนัสโอเคสวย ได้อยู่ได้อยู่ทุกคน ได้อยู่แปลว่าไม่ได้นะครับ <laughs> หยอกหยอกนี่ไงอ้าวมาแถวนี้ใช่ไหมนะขุดออกเอ้ยยังขุดออกเอ้า ออกแล้วก็วางน้ำแข็งไปดิ สวย เราจะขุดสุสานออกนะทุกคน เป็นว่าเราจะวาง ฟูม2แล้วก็น้ำแข็ง1แล้วกันนะครับ ฟูมใหญ่นะน้องฟูมใหญ่มาแล้วข้างบน แต่ว่ามีอยู่นะได้อยู่ได้อยู่ แล้วก็ขุดอันนี้ให้มันหมดนะครับ แล้วก็วางฟูมให้มันเต็ม2แถวนะทุกคน นี่ อุ้ยวอลนัทจะแตกแล้วไหวไหมเนี่ยวอลนัทจะโดนกินจนหมด สู้ๆนะเจ้าวอลนัท วางวอลนัทอีกอันหนึ่งนะนี่ไง วางไปเลยแล้วกัน นะครับ ตอนนี้ก็ ปลูก ฟูมอีกแถวนึงครบแล้วต่อไปเราก็จะปลูก น้ำแข็งนะครับ <laughs> เอ้ยปลูกเลยแล้วกัน นี่ โอเค ว่าน้ำแข็งสำคัญนะสำหรับผมนะผมบอกเลยมันเป็นตัวที่สำคัญสุดๆนะครับนี่ไงเราปลูกเห็ดให้มันเต็มๆเห็ดฟรีเห็ดฟรี แล้วปลูกน้ำแข็งไปอีกนะครับ นี่อย่างน้อยมันก็ช่วยให้สโลว์ลงนะครับทุกคน แล้วก็ปลูกวอลนัทให้มันเต็มๆนะครับ เว้ย <laughs> โอ้ตอนนี้เห็ดเราโตหมดแล้วนะครับทุกคนเห็ดแสงอาทิตย์ของเรา เดี๋ยวซวยแล้วฟูมไหวไหมเนี่ย เอาวางฟรีก่อนแล้วกัน จะไหวอยู่มั้ง เฮ้ยเดี๋ยวมาข้างบนใช่ไหมมาข้างบนปลูกนี่เลยไอ้เจ้าตัวกระโดดโดดดึงข้ามมา สโล กินไม่ทันกินไม่ทันวางใหม่วางใหม่ <laughs> โคตรเกรียน วางใหม่ตัวฟรีบอกเลยว่าโคตรเกรียนนะ กินหมดก็วางใหม่ครับ บอกเลยวางใหม่เรื่อยๆนะ ปิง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  ขุดออกหน่อยแล้วกันนะ อย่างน้อยไม่มีอะไรทำแล้วตอนนี้นะครับเราก็เริ่มขุดสุสานให้มันหมดไป นะครับเพื่อเก็บตังค์นั่นเอง เจ้ากระโดดมาโดดมาแล้วไงโดดข้ามนี้ไปก่อนละกัน <laughs> แต่ไม่แล้วครับเรามีน้ำแข็งแล้วนะ ถือว่าปลอดภัยแล้ว เพราะไอ้เจ้าตัวกระโดดนี่มันแพ้น้ำแข็งนะทุกคน มันจะเนืดๆหน่อยนะ แล้วก็วางวอลนัทเต็มๆเอ้าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวทำไมผมวางอันนี้วอลนัทสองต้นน่ะเฮ้ย ผิดแผนปะเนี่ยเอ้ยไม่น่าเลยเดี๋ยวนี่ไงวางนี้แล้วกัน วางระเบิดนะครับให้น้องเกิดเผื่อน้องได้ใช้ไง ก็วางอะไรอีกนะ ขุดออกขุดออกวางน้องฟูมนี่ ไปเลย3แถว แต่ข้อเสียของไอ้ฟูมมันก็คือระยะการยิงนั่นเองครับมันจะใกล้นั่นเองทุกคน ถ้าห่างไปประมาณ3-4แถวเลยมันจะไม่ยิงแล้ว วอลนัทบ้างโอ้โหตอนนี้วอลนัทเราเต็มแล้วทุกคนบอกเลย เต็มจัดๆมา ไหวหรือเปล่าถามใจเธอดู ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าถ้าไหวก็เข้ามา นี่ไงไม่ไหวบอกเลยว่าไม่ไหว รับมือไม่ไหวแล้วจ้าวางให้มันเต็มไปนะครับขุดออก ขุดออกแล้วก็วาง น้ำแข็งไปไม่มีอะไรทำแล้ว โอเคน่าจะชนะแล้วนะครับสำหรับเฟสนี้นะ สำหรับเลเวลนี้นะครับ อาเมน วิวออมาเนกนะครับคืออะไรวะหนังสือชื่อว่าออมาเนกอะ สลัมซาซูล <laughs> โอ้ยอ่านยากมาก เอ้ยมันมีให้อ่านข้อมูลของซอมบี้กับพืชนี่เองนะครับ โอเคไม่เป็นไรนะค่อยมาอ่านแล้วกันนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับเฟสที่2ก็เราดำเนินมาถึงเลเวลที่5นะก็ part หน้าก็จะอีก5เลเวลก็จะจบแล้วนะครับสำหรับเฟสที่2นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับทุกคนแล้วก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝันดีครับเจอกัน